โรคลูกสะใภ้ที่ดีเหรอ
เป็นอาการของพวกสะใภ้ที่เพิ่งแต่งงานใหม่มักจะเป็นกัน จะต้องบังคับตัวเองเพื่อจะได้ดูเป็นสะใภ้ที่น่ารักและเชื่อฟังไง โรคลูกสะใภ้
ฉันเข้าใจพวกเธอนะ ฉันก็อยากเป็นที่รักของพ่อแม่สามีด้วยเหมือนกันนะ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะรู้สึกแบบนี้โรคลูกสะใภ้ที่ดี
อืม
ฉันกำลังเป็นลูกสะใภ้ที่ดีเหรอ ทำไมฉันถึงปฏิเสธแม่สามีไม่ได้
เฮ้ยมันไม่ถูกต้องเลยอะทำไมถึงปฏิเสธไม่ได้อะฉันก็แค่ ไม่สามารถ ปฏิเสธผู้ชายคนนั้นได้ นี่คุณ เปลี่ยนทรงผมเหรอคะ
อ๋อ ครับ ผมรู้สึกรำคาญนิดหน่อยนะครับ มันดูแย่เหรอครับเนี่ย
ไม่ค่ะฉันชอบค่ะ หมายถึงทรงผมนะคะ ฉันชอบผมทรงใหม่ของคุณมันดูดีมากค่ะ
อ๋อ ครับ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ